ถูกใจไหมครับ
บ้านสวย
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ครับ <laughs> สวัสดีครับพี่
Loft E-house
สวัสดีครับ
อันนี้มาดูหน้างานบ้านพี่จับนะครับ อยู่ที่สกลนครนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับพี่
อ๋อ
ฝีมือบริษัทเรา
สุดยอดมากเลยครับ
ชอบไหมครับ
ชอบมากเพราะว่า อ่า ตั้งแต่วันแรกที่ลงเสาเข็มจนส่งมอบงานนะครับ
ครับ
ได้ถูกใจมากแล้วก็อ่าการดำเนินงานแบบว่าตามใจตามใจผู้อาศัยตามใจลูกค้ามากเลยครับ
ครับผม ก็เวลามา service มาดูแลให้นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่
การติดตามงานก็โอเคนะครับ
ครับ
แบบว่า
อืม
ติดตามงานตลอดคือแบบว่าเรามีปัญหาอะไรเรามีปัญหาอะไรเราแจ้งไปคือเขาทางบริษัทออกมารับผิดชอบและดำเนินการให้เร็วมากครับ
ครับ อืม ครับ วัสดุที่ใช้เป็นไงครับพี่ เป็นที่พอใจไหมครับ
อ๋อ ครับวัสดุได้มาตรฐานทุกชิ้นเลยครับ เราสามารถตรวจสอบเองได้
อืม
แล้วก็ทีมวิศวะเขามาควบคุมงานเองครับ
ครับผม
แจ้งครับ
สามารถคุย contact ได้กับวิศวะโดยตรงเจ้าของบริษัทโดยตรงเลย
ได้ ใช่ครับ
ครับผม
บริษัทของอ่า e-house นะครับ
ยี่ห้อครับ
e-house นะครับที่อุดรนะครับ รับสร้างบ้านทั่วอุดรแล้วก็ในภาคอีสานนะครับเป็นบริษัทที่มีมาตรฐานนะครับ
ครับ
น่าเชื่อถือได้นะครับ
ครับ
อ่าทีมช่างมืออาชีพนะครับอ่ารับรองนะครับ ไม่ผิดหวังสำหรับใครที่อยากมีบ้านสวยๆแบบนี้ครับ
ครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับพี่จ๊บสวัสดีครับครับ
ขอบคุณครับครับ
Yes.